ซันชายหลบหน่อยเร็ว เฮ้ย ตะกี้ไปรษณีย์เขาเอามาส่งแล้วเขาก็บอกว่าเขาทำกลับหัวกลับหาง หน่องต้องรีบแกะเลย ต้นแก้วพันแคะกับชะพูนะ สั่งชะพูมาปลูก เสียงแย่มาก อ่ะ รีบเอาออกเลย โอ้โห โอ้โห อ่ะ อ่ะ ป้าเจ้านี้เขาแพ็คมาดีตลอดนะ ก็เดี๋ยวดูสิ โอเค โอ้ เสียงแย่มาก อันนี้คือต้นแก้วนะคะ นี่ ว้าว ยาวอยู่นะ เดี๋ยวต้องรีบลงกระถางเนอะ โอ้ย ยาวมากเลยค่ะ โอ้โห ใบสวยด้วย ขนมลูกชุบมีใบแก้ว ใช้แล้วนะคะ นี่ อ่ะ ต้นแก้ว ดูน้อง อุ๊บ น้องชะพู โอ้โอ้ สองกระถางงามๆนะคะ อันนี้มาจากฟลอริดานะคะ หน่องสั่งไว้สองกระถาง อีกกระถางหนึ่งน้องคนไทยใกล้บ้านก็มาหารแบ่งค่าชิปปิ้งกันนะคะ ก็กระถางละ 12 นะคะ 12 เหรียญ บวกชิปปิ้งแล้ว ชิปปิ้งมัน 19 เหรียญ 15 สตางค์ แล้วก็หารด้วย 3 ชุดต้นไม้ที่เราซื้อมานะคะ ก็ตกแล้ว 18 เหรียญ ต้นแก้วเนี่ย ต้นแก้ว 15 เหรียญเองนะคะ ถ้าใครอยากได้ เดี๋ยวน้องแปะลิงก์ของคุณป้ามาเรียไว้ให้ สวยมากอะ 15 เหรียญน่ะ น้องอย่าตายอีกนะ ขอให้น้องอยู่นานๆ นี่ 15 เหรียญนะคะ บวกค่าชิปปิ้งอีกก็ตก 20 เนาะ ชิปปิ้งมันหาร 3 ชิปปิ้งมัน 15 16 18 19 21 21 เหรียญหน่อยๆ โอเค ไปละ เสียงทุเรศมากนะคะวันนี้ คือหน่องอะเหมือนเป็นหวัดตั้งแต่วันจันทร์เนาะ ก็ต้องกินน้ำอุ่นๆ แล้วก็เอาน้ำเกลือบ้วนปากนะคะ อ่ะ อวดกันอีกนิดนึง สวยมาก ชอบมาก มีใครอยากรู้ มีใครอยากรู้ อยากรู้แหละทุกอันที่เราแกะพัสดุอะทุกรอบน้องมาสำรวจทุกรอบ โอเคไปแล้วค่ะ เสียงแย่มากเลย